เดี๋ยวครูจะให้ทำสื่อ เรียกว่าสื่อไม้บรรทัดผสมคำซึ่งอุปกรณ์ที่ครูแจกให้มีมี บัตรสระ อ่าบัตรสระนะคะแล้วก็ บัตรอะไรคะนี่พยัญชนะ อ่าแล้วก็มีฟิวเจอร์บอร์ดที่ครูตัดไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ติดเทปกาวไว้แล้วแล้วก็กรรไกรเดี๋ยวตอนขั้นแรกก็คือให้ลูกตัดเป็นตามรูปที่ครูครูเนี่ยครูปริ้นไว้ให้นะคะให้ช่วยกันตัดก่อน อ่าลงมือเลยค่ะ ฟัง ฟังตัดเลยค่ะ ออโต้ตัดเลยลูก
เป็นคนเชี่ยวชาญ
ย้ายมันซ้อน สวยมากอันนี้เรียนได้สวยมาก ออกมาแล้วออกมาแล้ว อ่า ออกมาแล้วออกมาแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอ้โห มายากลเหรอ เล่นมายากล ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมออกมาแล้วออกมาแล้ว แบบนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวให้ให้ลอก แผ่นเทปสไปร์ ให้ลอกอันนี้ออกแล้วก็เอาเอาอันนี้มาติด แล้วมันก็จะได้มาเป็นไม้บรรทัด อ่าเป็นไม้บรรทัดอ่าผสมคำ นี่ของใครเอาแกะเลยสองคนนี้ช่วยกันเรียกว่าอะไรคะไม้บรรทัดอะไรคะ ไม้บรรทัดผสมคำอ่าพูดพร้อมกันดิไม้บรรทัด ผสมคำอ่าแล้วเรารู้ไหมว่าสระอะไรเดี๋ยวคุณจะดูของเอาสระอะไรดีนะ สระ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  เอาสระอาก่อนก็ได้นี่ นี่สระอะไรคะ สระอา อ่าพยัญชนะมีตัวอะไรบ้างเอาดูที่มีอันนี้เราจะได้รู้จักพยัญชนะแล้วก็รู้จักสระใช่ไหมสระนี่สระ สระอะไรคะเอาลูกวางของลูกลงก่อนวางของที่ลูกทำเสร็จแล้ววางลงก่อนค่ะเดี๋ยวมาดูอันอันของน้องปันปันก่อนนะคะของปันปันสระอะไร
อาค่ะ
สระอา อันนี้มาดูพยัญชนะพยัญชนะอะไรบ้างลองอ่านพร้อมกันสิ ชื่ออะไรคะตัวนี้ชื่ออะไร อ่านว่า พอ ตัวนี้ งอ อ่านี่เราเรียกว่าไม้บรรทัดนี่คือได้ไม้บรรทัดแล้วนะแล้วเอามาผสมกับสระนี่พยัญชนะเอาสระมาผสมกับพยัญชนะทีนี้ดูวิธีวิธีที่จะเอามาผสมกัน อันนี้สอด สอดอ่าสอดแล้วก็เราก็สามารถเลื่อนลงไปเดี๋ยวครูจะให้ออกมาออกมาอ่านนะคะทีละคนเดี๋ยวทีละคนอ้าวนี่ เราก็เลื่อนไปเลื่อนเลื่อนสระไปให้ตรงกับตัว พยัญชนะ อ่านี่ ตอนนี้อ่านว่าอะไรคะ มอพยัญชนะคือมอ น้องเฟสดูดูของดูของปันปันก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฟสออกมาเดี๋ยวอ้าวมออ่านพร้อมกัน อ้าวก็เลื่อนลงมาอีกตัวอะไรคะ ไป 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 ไปค่ะ แล้วใครสามารถออกมา ให้เพื่อนอ่านได้บ้าง ของของที่ของปันปันแล้วใครใครจะออกมาเอาอาสาอาสาออกมาใครคะ ใครออกมาดีอ๋อสไปร์สไปร์ออกมาเลยค่ะ ปรบมือให้น้องสไปร์หน่อยค่ะ นี่ของลูกนี่เอาของลูก เอาอ่านให้เพื่อนฟังดูสิ อ่า
พอเอ
อ่ายกให้เพื่อนดู
พอเอเค
อ่านไปทางเพื่อนค่ะอ่าเลื่อนลงมา
มอเอ
ไหนตรงไหม
เล
ให้ตรงค่ะให้ตรงเออ
มอเอเล ยอเอเย
ให้ตรงเลื่อนไหมตรงพยัญชนะเนี่ยอ่า
ลอเอเล
รอรอ
ลอเอเล
รอเอ เรถ้า
เอเล
รอก็คือรอเรือใช่ไหมถ้ารอคือ
ลอ
รอลิงอ่า
ลิ กอเอเก ขอเอ
ให้ตรงค่ะลูกให้ตรง
เข
นี่นี่อ่าให้ตรง
คอเอเค งอเอเง
อ่าทีนี้ลองให้เพื่อนอ่านพร้อมกันดูซิเอาเลื่อนเลื่อนเลื่อนไป จากคำล่างคำข้างล่างก่อนก็ได้แล้วเลื่อนมาข้างบน ลูกเลื่อนแล้วก็ให้เพื่อนอ่านเอา อ่านพร้อมกันค่ะ วางของเพื่อนไปก่อน ให้เพื่อนเห็นด้วยสไลด์ อะไรคะขอหรือคอ ขอไข่อ่านว่าขอ เอาใหม่ค่ะ ขอ น้องอายอ่านไปดูทางนั้น เอาต่อไปใครจะออกอีกคะ